สวัสดีครับ คุณม่อนครับ
ค่ะตลาดก็วิ่งขึ้นมานะคะในตอนนี้นะคะ
ครับ นำด้วยพลังงาน
ค่ะค่ะ
ล้วนๆล้วนๆครับ
ค่ะ
เอายังไงกันต่อ ก็ถ้าดูอย่างนี้เนี่ย คือดูตลาดรอบบ้านมันก็บวกบวกขึ้นมานำมาอยู่แล้ว
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็น่าจะมี follow buy สักดอกสองดอกนะฮะ ปลายสัปดาห์เลยนะครับปลายสัปดาห์เลย สักหนึ่งสี่สองศูนย์อย่างนี้โดยประมาณ ก็ดูดูโมเมนตัมตลาดน่าจะไปได้ตรงนั้น นะฮะ หุ้นก็แน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นในเชิงแบบนี้เนี่ยหุ้นต้องขยับมาตัวใหญ่นิดนึง นะเพื่อให้เข้ากับตลาด
ค่ะ ค่ะค่ะพี่
อย่างเช่นนี่ยกตัวอย่างเฉยๆเช่น IRPC ที่เราคุยเมื่อวาน IRPC มันก็มาเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่พี่
คือพอหุ้นใหญ่มันมาหุ้นนี่มันก็มา คือถ้าจะบอกวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนจะกลับบ้านถ้าจะจิ้มอะไรกลับบ้านเนี่ย
โอ้
วันนี้ก็จิ้มหุ้นใหญ่กลับบ้านได้ไม่ยากเลยวันนี้จิ้มเนี่ยถ้าชอบพลังงานตัวตัวไม่ใหญ่ก็ IRPC ก็จิ้มต่อได้ ผมว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาก็ยังเปิดเขียวอยู่
ยะ สี่บาทห้าไหมโอ้โหลุ้น
เอามีลุ้นนะคุณม่อนมีลุ้นนะ
เอาละ
มีลุ้นนะฮะมีลุ้นเพราะว่า โรงกลั่นเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ก็เล่นได้ตามตัวพวกตัวแม่อยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับสี่บาทสี่สิบเป็นแนวต้านของเขา ไอ อาร์ พี ซี
โอ้สี่บาทสี่สิบ IRPC นะ
นะครับแต่ว่าที่จะมาให้วันนี้เนี่ยก็เป็นพลังงานอีกตัวหนึ่งเหมือนกันจริงๆนะ
ค่ะ
จริงตอนนี้ต้องเลือกตัวใช้ใช้กลางขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ย ใช้กลางขึ้นมาหน่อยนึงให้นักลงทุนลองผมให้นักลงทุนเลือกดูแล้วกันนะสักสองตัวก็ดีนะ
ค่ะค่ะ
ตัวหนึ่งเป็นตัวที่เป็นพลังงานตัวหนึ่งที่ เป็นหุ้นพลังงานใหญ่ตัวหนึ่งในกลุ่มเขาแหละแล้วคนก็ลืมกันมานานแล้วแล้วก็ราคาลงมาลึกแล้ว แล้วปัจจัยบวกมาแต่คนไม่ค่อยสนใจ
ค่ะ
หุ้นตัวนี้แต่ผมว่านี่คือนี่คือตัวตัวหนึ่งที่ราคาหุ้นน่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วดีขึ้นเรื่อยๆตัวนี้ก็คือตัว Earth Energy Earth ของเรานี่แหละ Earth ถ่านหินนี่แหละคุณม่อน
ค่ะพี่
นะฮะ
ลืมไปเลยตัวเนี้ย
ลืมไปเลยนะแล้วการที่เราการที่เราลืมเนี่ยดีอย่างคือราคามัน bottom เลย
เออลืมแล้ว หายจากวงการไปนานนะ
เออหายวงการไปนานเคยเป็นหุ้นที่เทรดร้อนแรงมากๆราคาตรงนี้ถูกค่อนข้างถูกเพราะราคาลงมาลงมาตรงนี้ราคาตรงนี้อยู่ในเกณฑ์ว่านี้เป็นเป็น
ค่ะ
bottom ของปีเลยทีเดียวนะน่าซื้อ วันนี้บวกมาตามตลาดไม่เป็นไร อ่าข้อดีคือหนึ่ง จุดหลักที่ผมเคยบอกคือว่า รัฐจะเพิ่มโรงไฟฟ้าถ่านหินในประเทศอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอิร์ธผมถามเอิร์ธว่าแล้วตรงนี้ได้ประโยชน์ป่ะก็บอกว่าโอ้เต็มๆเลยครับจะขายถ่านหินได้เยอะมากเลย โรงไฟฟ้าถ่านหินจะเกิดอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในประเทศอันที่สองก็คือว่า เอิร์ธเพิ่งซื้อโรงไฟฟ้าที่อิตาลีนะฮะหนึ่งโรงยี่สิบเมกะวัตต์กำลังจะซื้อเพิ่มอีกที่ต่างประเทศอีกน่าจะไปที่ถึงร้อยเมกะวัตต์ นะฮะถือว่าดีมากๆเพราะผมมองว่า เอิร์ธตรงนี้น่าสนใจและราคาพื้นฐานในปีห้าแปดให้ไปที่หกบาทสี่สิบ หกจุดสี่ศูนย์นะฮะ ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะติดไม้ติดมือไปตามรอบตลาดได้ นะแล้วถ้าเกิดนักลงทุนถ้าเกิดคุณม่อนเปิดดูกราฟของเอิร์ธนะ
ค่ะ
เปิดได้ปะ
เปิดแหละ
เปิดดูกราฟของเอิร์ธจะเห็นว่าลงมาจากห้าบาทสี่สิบแล้วมันลงมาแรงมากลงรวดเดียวเลย
ค่ะ
นะฮะ จะกลับขึ้นไปแถวๆนั้นแหละครับ โมเมนตัมเขาจะดีดไปประมาณสักห้าบาทโดยประมาณ
ค่ะ
ได้ลุ้นกันตัวเอิร์ธผมว่าผมว่าไปได้ ซื้อตรงนี้ที่ราคาแถวนี้นะครับมีแนว cut loss สี่จุดหกแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่อง สี่จุดหกแปด
คัดสี่จุดหกแปด
นะฮะ เออเออนี่แหละหนึ่งตัวติดไม้ติดมือไปตลอดตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่
ค่ะ
แล้วฝากทางเรื่องอีกตัวหนึ่งเป็นตัวกลางผมกำลังจะบอกว่าตลาดที่มาแบบนี้นะคุณม่อนสังเกตให้ดีมีหุ้นกลุ่มหนึ่งที่จะวิ่งแบบเดียวกับเซ็ตเสมอเสมอ
ค่ะ ค่ะ
พลังงานมักจะวิ่งนำเซ็ตนะฮะถ้าพลังงานขึ้นเซ็ตขึ้นพลังงานลงเซ็ตลงแต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่วิ่งพร้อมเซ็ตเลยแต่วันนี้ไม่วิ่งฮะ
ค่ะ
กลุ่มนี้จะมาอาจจะมาพรุ่งนี้กลุ่มนี้คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
นะฮะผมให้เลือกตัวหนึ่งที่เป็นตัว new low ตัวนี้เป็นตัวที่ลงแรงมากๆลงแรงมากๆแล้วผมว่านี่นะคือจังหวะในการเข้ามาเก็บหุ้นตัวนี้แล้วผลประกอบการตั้งแต่ไตรมาสสี่ไปเขาจะจำก้าวกระโดดครับเพราะว่าเขาจะเซ็นซื้อโรงไฟฟ้าขนาด
อืม
หนึ่งพันสองร้อย เมกะวัตต์ที่พม่าแล้วก็จับมือกับพม่าสร้างโรงไฟฟ้ารู้ไหมตัวเออ
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้แน่นึกไม่ออกแน่หุ้นตัวนี้
นึกไม่ออกพี่ตัวเล็กตัวน้อย
โตโยไทยครับ
ฮะ
โตโยไทย
อ๋อ TTCL อะฮะ
ใช่
มาแบบไหนเอามาละยี่สิบเอ็ดบาทห้าแล้วอะ
ราคาวันนี้เป็นราคา นี่คือราคา bottom เลยคุณม่อนเป็น bottom ของโตโยไทยในรอบโอ้ยในรอบในรอบกี่ปีครับเนี่ยในรอบสามปีครับคุณม่อน
<laughs> ค่ะ
แล้วหาบทวิเคราะห์ที่บล็อกไหนก็ได้ครับตอนนี้ราคาพื้นฐานที่ให้กัน
เท่าไหร่
สามสิบกว่าบาท
รอ upside ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ครับเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณสามสิบห้าบาทฮะเพราะว่าเขามองว่า คิว สี่ จะฟื้นตัวก้าวกระโดด
แล้วทำไมมันตกต่ำระห่ำขนาดนี้
เพราะว่าที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องปิโตรเคมีฮะในช่วงครึ่งปีแรก
อ๋อ
เออมีลงปัญหาเรื่องงานปิโตรเคมีแต่
ฮะ
คิว สี่ เป็นต้นไปดีแล้วผมแนะนำนักลงทุนเลยนะ
ค่ะพี่
ตรงนี้เลยโตโยไทยหนึ่งซื้อสะสมไม่เล่นสั้นครับตัวนี้ฝากไว้เลยซื้อสะสม
ซื้อสะสมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววงเล็บก่อนพี่ เดี๋ยวนะ ซื้อสะสมไม่เล่นสั้น
เลยครับ ไม่เล่นสั้นครับแล้วผมว่าไปขายสักสามสิบบาท
โอ้โห
สามสิบบาทนี่ยัง under value นะคุณม่อนเพราะว่าราคาปีราคาปีหน้าเขาให้กันสามสิบบาทนะครับ
โอ้โหทำไมเยอะขนาดนั้นนะพี่
เออถึงบอกว่านี่คือหุ้นที่เราลองมองข้ามไป
เหรอ
นะนี่คือเรามองข้ามไปซื้อสะสมอย่าเล่นสั้นสำหรับโตโยไทย ที ที ซี แอลผม
โอ้ยเดี๋ยวเอากับพี่เลยนะเนี่ยงานนี้กี่ปีอะ
โอ้ยผมว่าโตโยไทยถ้าดูจากนี้ถ้าเกิดมันกระชากขึ้นมานะครับสามสิบบาทนี่ผมว่าหลักเดือนเองฮะไม่กี่เดือนเอง
เดี๋ยวซื้อก่อนซื้อก่อน
ดีครับเพราะว่าหนึ่งคือกราฟ
<laughs> ย่อไหมให้ย่อไหมย่อซื้อไหม
แถวนี้ก็เก็บได้แล้วเพราะนี่มันคือไม้นี่คือไม้หนึ่งของเขาในรอบสองปีกว่านะ
ไม้หนึ่งด้วย ชัวร์นะ
อ่าเพราะว่าราคาตรงนี้เนี่ยเป็นราคาที่เคยเห็นเมื่อปีสองศูนย์หนึ่งสองนะครับ
ค่ะ
เออไม่น่าเชื่อครับ ศูนย์หนึ่งสองซื้อเก็บโตโยไทยส่วนเอิร์ธจับจังหวะ trading วันสองวันราคาน่าจะไปแถวห้าบาท
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูทีทีซี แอล ราคาเท่าไหร่นะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้โอนนี้ขึ้นมายี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบแล้ว
เฮ้ยทำไมไปเร็วใครเคาะก่อนนะ
แต่อย่าลืมนะคุณม่อนว่ามันเป็นราคาไม้แรกครับ
เหรอ
ไม้แรกครับตรงนี้ซื้อไปปลอดภัยปลอดภัยไปเปิดดูบทวิเคราะห์ให้ดูบทวิเคราะห์โป๊กไหนก็ได้
เฮ้ย อืมอืม
ไม่มีใครให้ต่ำกว่าสามสิบห้าเลย
ค่ะพี่
ครับหาหุ้นอย่างเงี้ยมาใส่ในพอร์ตนักลงทุน
ไปนะเพิ่ง อืม เออทำไมมันเงียบเนาะไอ้ตัวนี้นะเงียบมากเลยเพิ่งรู้
ถูกๆเพราะคนคิดว่ามันหมดท่าแล้วมันหลุดแนวรับมาแล้วหุ้นหลุดแนวรับไม่กล้าเล่น
โตโยไทย
นะฮะ TTCL นะครับฝากซื้อแล้วถือ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เวลาสักสองเดือนแล้วกันนะสองเดือน
ดอกจันไว้สามดอกเลยนะตัวนี้พี่
สองเดือนแล้วกันโตโยไทยของดีราคาถูก
<laughs> ดอกจันของพี่เด็กแนว
นะครับ ส่วน Earth Trading
อ่ะได้ได้ค่ะ
Trading ไป นะครับผมวันนี้ฝาก
ไอ้ตัวนี้พี่ให้พื้นฐานกับเทคนิคด้วยใช่ไหมคะโตโยไทย
นะ ก็มาคู่กันเพราะว่าเทคนิคมัน
ค่ะค่ะ
oversold weak เทคนิค weak oversold นะเทคนิค weak oversold นี่คือถูกมากๆนะครับ
อืมเทคนิคมี oversold ด้วยนะคุณผู้ชมอ่ะ
เทคนิคของราย week นะครับรายสัปดาห์มัน oversold
เออเออเออ
ผมว่านักทุนเก็บตัวเนี้ยรวยอย่างนี้โตโยไทย
โอ้ยจริงนะ
รวยแน่ จริงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บไว้เนี่ยเราขายพฤศจิกาทันไหม
ถูกครับ ถูกครับ อ่าได้
นะสักสามบาท
นะครับแล้ว ไปหาอ่านบทวิเคราะห์ดูนะนักลงทุนนะฮะจะรู้ว่าตัวนี้โอ้โหเขาให้กัน
เฮ้ย เออ
ขยับเลยคุณขยับขึ้นมาสี่ห้าช่องแล้ว
เออได้ได้ได้ใจเย็นยังไม่ได้ซื้อกันเลยเดี๋ยวรอก่อนย่อไหมย่อให้ซื้อไหม
นะครับ เอ่อตลาดแบบนี้ไม่ย่อแล้วครับ
เอา
นี่บวกยี่สิบเอ็ดจุดแล้วฮะไม่ย่อแล้วครับ
เขาบอกว่าถ้า trend follower เดี๋ยวโง่นะ
นะฮะก็
<laughs>
มันก็จะมีแนวต้านตามหลักมันนะหนึ่งหนึ่งสี่สองศูนย์นะผมว่าเล่นได้ตรงนี้เล่นไปเหอะพรุ่งนี้ก็ยังเปิดเขียวอยู่
อ่าได้ได้ โอ้ค่ะ
นะครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวตามของพี่เด็กแนวดอกจันสามดอก
สองตัวเอิร์ธแล้วก็โตโยไทยครับผมฝากสองตัวครับ
ค่ะ อ่าขอบคุณค่ะเฮฮาปาร์ตี้กัน
สวัสดีครับ